มีเพื่อนๆในกลุ่มครับสอบถามมาหลายคนว่า การทำชั้นครับการทำชั้นสำหรับ ใส่ถาด หนอนแมลงวันลายระยะดักแด้ทำยังไงครับทำยังไงจะสั่งช่างแบบไหน ใช้อะไร เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังครับ ว่าการทำชั้นที่ ก็สอบถามจากผู้รู้ครับก็หลายๆส่วนก็ใช้ประสบการณ์ด้วยในการทำเดิมทีก็ใช้ไม้ครับ ใช้ไม้ก็ไม่สะดวกหลายอย่าง ก็เลยปรับมาเป็นชั้นเหล็กครับชั้นเหล็ก ซึ่งชั้นเหล็กนี่เราอาจจะใช้ เหล็กกล่อง 1 นิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้ครับ1 นิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้ ผมใช้นิ้วครึ่งครับพอดีมันมีของอยู่แล้ว ก็เลยใช้เหล็กนิ้วครึ่ง ความสูงครับความสูงตัวนี้เราเซตเอาไว้เลยครับว่าเราต้องการใส่กี่ชั้นครับใส่กี่ชั้น ครับซึ่งชั้นหนึ่งก็ประมาณ20 เซนครับถ้าเราใช้ถาดดำชุดเนี้ยครับ ก่อนอื่นก็ต้องหาวัสดุเรามาก่อนครับว่า ถาดที่เราหาซื้อได้ครับ ถาดที่เราหาซื้อได้เขาขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ ขนาดปีกที่จะสอดเท่าไหร่ครับ อย่างนี้ผมซื้อมาใบหนึ่งก็30ประมาณ30 บาทครับ30ถึง35 บาทก็ไม่แพงครับ ถือว่าไม่แพงเราซื้อ แนะนำให้ซื้อยกชุดมาเลยครับอย่าไปซื้อหลายครั้งบางทีแต่ละรุ่นเขาจะผลิตมาไม่เหมือนกัน ถ้ามีเราก็ซื้อมาเผื่อไว้เลย เอาทีนี้มาดูการทำต่อครับ ซึ่งการวางชั้นก็ทำขายกขึ้นมานิดนึงครับจะได้กันมดกันอะไรสะดวกครับเผื่อมีมดขึ้นเราจะได้ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าโรยยาหรือใส่น้ำหลายจุดครับทำขาตั้งสัก4จุดครับอันนี้ผมใช้4จุดด้วยกัน บางทีถ้ามีมดขึ้นผมก็จะเอาแป้งมาโรยรอบๆเอาไว้ครับตัวนี้ กันมดไม่ให้ขึ้นมารบกวน หนอนระยะดักแด้ของเรา เห็นไหมครับ พอเราใช้เหล็กเสาครับเหล็กเสาเหล็กโครง ความกว้างก็ดูขนาดถาดเราเป็นเกณฑ์เลยครับ ส่วนความสูงก็เหมือนกันครับว่าเราจะใส่กี่ถาดกี่ช่อง อย่างของผมใช้ทั้งหมด6ช่อง ก็ประมาณเมตร50ครับผมเซตเอาไว้เมตร50ก็เหลือเผื่อขาไว้ช่วงล่างประมาณสัก15 เซน ส่วนตัว ที่เราจะรองรับก็ใช้เหล็กฉาก1นิ้วครับเห็นไหมครับเหล็กฉาก1นิ้วตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ง่ายเห็นไหมครับเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ง่าย ครับทำเหล็กฉากนี้ครับนี่ ก็เจียลบมุมหน่อยนึงครับเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายสำหรับเราเผื่อจะไปโดนเหลี่ยมโดนมุมได้ เจียเขาไม่ให้คมครับมุมทุกมุมครับเห็นไหมครับเลื่อน ส่วนความกว้างก็เหมือนกันครับเราเซตดูถาดของเราเป็นอาจารย์เลยครับดูถาดของเราเป็นอาจารย์เลย ถาดเรายาวเท่าไหร่ถาดเรายาว50เซนก็เผื่อหัวท้ายไว้สัก5เซนครับสัก55อย่างเงี้ย ครับเผื่อไว้นิดนึงครับเห็นไหมครับว่า ชั้นตัวนี้เราทำไว้ในร่ม ครับไม่ให้โดนแดด ก็แนะนำนะครับวางโรงบินเราให้ขวางพระอาทิตย์เอาไว้ ให้จุดที่เราวาง ชั้น วางถาดหนอนระยะดักแด้นี้ให้เขาอยู่ในอาคารที่เขาเรียกว่าร่มทั้งวันครับแดดไม่ส่องถ้าเราวาง เขาเรียกว่าถ้าเราวางตามแนว มันมีสองอย่างคือขวางแต่ว่าเราปิดตัว กันแดดด้านตะวันตกตะวันออก ครับเพื่อให้รับกับตัว โรงบินของเราซึ่งตัวโรงบินของเรานั้นเราจะทำขวางพระอาทิตย์ครับสำคัญมากครับ ไม่แนะนำให้ทำตามแนวพระอาทิตย์นะครับตัวอาคาร เราทำขวางเลยทางทิศตะวันตก ครับทางทิศเขาเรียกว่าเหนือใต้ครับ เราวางแนวเหนือใต้ให้ขวางพระอาทิตย์เอาไว้ ให้เขาได้รับแสงทั้งวันครับให้เขาได้รับแสงทั้งวันขวางพระอาทิตย์ ครับแนวของตัวอาคารตัวโรงบินของเรา ครับนี่ก็คือ เทคนิคการ ทำ ชั้นเหล็กครับ สำหรับใส่ถาด หนอนระยะดักแด้ครับ ก็มี แนวทางหรือมี เทคนิคครับที่มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเอาไปปรับใช้ครับ ท่านมีไม้ก็ใช้ไม้ก็ได้ครับนั่งอย่างนี้ครับทำชั้นเอาไว้ บางทีผมมะม่วงเยอะครับช่วงนี้ ก็ให้เขามาไข่ตรงครับ <laughs> direct เอาฝานทิ้งเอาไว้ครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่ในอาหารล่อนี้ผมพอดีชั้นว่างก็ ฝานมะม่วงครับแล้วก็ฉีกกระดาษลังเอาไว้ครับเขาก็มาไข่เหมือนกันครับ เขามาไข่เหมือนกัน ก็ ทิ้งไว้ประมาณสักวันหรือ2วันครับแล้วก็ไปขูดเอาไข่ที่อยู่กับไม้ครับ ที่เราล่อเอาไว้ในโรงบินครับ ที่เราล่อไว้ชุดนู้นครับ ที่เรา ล่อไว้ทางโน้นครับ ก็เอาขูดมาเพิ่มเติมครับ ขูดมาเพิ่มเติมในถาดตัวที่เรา เขาเรียกว่าให้เขามาไข่ตรงครับตัวนี้ให้เขามาไข่ตรง ครับ ชอบมาไข่ตัวนี้ก็มาไข่ได้เลย ก็เติมเต็มด้วยไข่ที่ได้จากไม้เข้าไปหน่อยก็เอาไปเพาะใน โรงเลี้ยงโรงเลี้ยงอยู่ฝั่งนู้นครับก็ทำเอาไว้ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีเขาเพิ่งทำก่อนที่จะมุฟเข้าสู่รางเลี้ยงหลักซึ่งเป็นรางคอนกรีต อยู่อีกฝั่งนึงเห็นไหมครับมีความสุขเลย เขาก็จะทยอย ฟักออกมาครับ ทยอยฟักออกมาจากดักแด้ ซึ่งก็ใช้เวลาระยะดักแด้ก็ประมาณเดือนนึงครับปกติประมาณเดือนนึงครับ ประมาณครึ่งเดือนครับลืมไปประมาณสัก15วันประมาณเนี้ยครับ ยกเว้นว่าสภาพไม่เอื้อจริงครับเขาอาจจะอยู่นานหน่อย ความชื้นอุณหภูมิ ก็จะฟักมาเป็นแมลงวันลาย ก็มีอายุประมาณสัก2ถึงประมาณ2วันเขาเริ่มผสมพันธุ์ครับหลังจากผสมพันธุ์เสร็จประมาณ 2-4 วันก็จะวางไข่ ซึ่งวงจรชีวิตของแมลงวันลายก็ประมาณ 5-6 วันครับ 5-6 วัน แต่ดูนะครับว่า สภาพโรงบิน ที่เขาเรียกว่ากว้างครับมีธรรมชาติมีน้ำมีอะไรต่างๆนี่อายุค่อนข้างยืนครับ เอาเข้าโรงบินประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับ สังเกตดูตามพื้นจะไม่ค่อยมีแมลงวันที่เริ่มเสียชีวิตนะครับที่ตายก็ยังบินยังใช้ชีวิตยังผสมพันธุ์ยังวางไข่อยู่ ธรรมชาติ หลายๆส่วนก็มีทำให้ก็มี ส่วนทำให้แมลงวันลายของเรานั้นเขาเรียกว่าอายุยืนขึ้นครับไม่ใช่ว่าออกมา ฟักออกมาวันสองวันเสียชีวิตครับทั้งในเรื่องของสภาพโรงเรือนที่เปียก ผสมพันธุ์ปีกแตะน้ำหรือไม่ก็ สภาพแวดล้อมไม่ดีครับอากาศไม่ถ่ายเทความชื้นไม่ได้แสงแดดไม่ได้ ก็ทำให้เขาอายุสั้นครับอันนี้ ปรากฏว่าอายุยืนครับ <laughs> 5-6 วันแล้ว ยังบินป๋อกันอยู่เลยยังไม่มีตัวไหนที่เริ่มร่วงโรยเสียชีวิตครับ ก็เป็นสิ่งดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็โรงบินก็ปรับได้ครับขนาดมันครับขนาดที่จะกว้างยาว เดี๋ยวก็จะเล่าสู่อีก ตัวคลิปหนึ่งครับให้เพื่อนๆได้ ฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน